อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันเรื่อง ห้า ปัจจัยที่ทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะ อ่าเราก็ไปทำการรวบรวม ห้า ปัจจัยเนะที่มีผลต่อดัชนีที่ทำให้ดัชนีทะลุเกิน หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะก็มี ห้า ปัจจัยหลักๆ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องการจัดตั้งกองทุนวายุภักษ์ เรื่องที่สองก็คือเรื่องไทย อี เอส จี ที่คาดว่าจะเข้าตอนช่วงเดือนธันวาเนอะ แล้วก็อันที่สามก็คือเรื่องของ Digital Wallet ที่ตอนแรกก็คาดการณ์ว่าจะเริ่มมีการใช้กันตอนธันวาก็มีการขยับมาเป็นประมาณ กันยาเนอะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การใช้จ่ายของงบประมาณจากภาครัฐเนอะที่คาดว่าจะใช้ตอนเดือนตุลา อ่าและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง rate cut off คืออัตราดอกเบี้ย ตอนแรกคาดการณ์ว่าต้นปี แต่ก็มีการขยับมาเป็น คาดการณ์ว่าอาจจะเป็นกันยานี้เลยเนอะอ่ะไปดูรายละเอียดกัน อันนี้คือเรื่องแรกเลยก็คือมีการเปลี่ยน นโยบายของไทย อี เอส จี นะซึ่งทำให้มีความพึงพอใจมากขึ้นจากเดิมทีเนี่ยก็คือจะซื้อได้แค่แม็กซิมัมคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้นะ และก็ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะและต้องถือครอง แปด ปีด้วย โดยได้มีการเปลี่ยนเงื่อนไขของการซื้อไทย อี เอส จี Fund เนี่ยหรือ ที อี เอส จี นะจาก เดิมเนี่ยคือ หนึ่งแสน ก็สามารถซื้อได้ถึง สามแสน บาทนั่นเอง และก็การลงทุนเนี่ยที่ต้องถือจาก แปด ปีเนี่ยก็มีการปรับลดเหลือถือ ห้า ปีนั่นเองนะเป็น วันชนวันนะ โอเค อันนี้คือเงื่อนไขหนึ่งอีกปัจจัยหนึ่งก็นี่เลยที่มาก็จากมติชนก็คือ การจัดตั้งกองทุนวายุภักษ์นั่นเองนะ ก็คือจะมีเม็ดเงินเข้ามาประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนล้านเนี่ย แล้วก็เห็นว่าจะเริ่มให้เปิดจองซื้อขายวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กันยายนนี้นะ แล้วก็พร้อมให้เทรดในตลาดหุ้นประมาณวันที่ สิบ ตุลาคมนั่นเอง ก็ ลองดูกันต่อนะว่าจะเป็นยังไง ซึ่งจาก ห้า ปัจจัยนี้นี่แหละ ก็ อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ดัชนีทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดมานั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้ดัชนีเป็นยังไงบ้างแล้ว อ่า ดัชนีตลาดหุ้นไทยของวันศุกร์ที่ หก กันยาเนอะ ก็ปิดพักเช้าที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหกจุดแปดศูนย์ จุดนั่นเอง วันนี้ก็บวกขึ้นมา ยี่สิบสองจุดห้าสอง จุดนะ ด้วยมูลค่าซื้อขาย ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทนั่นเอง อ่า เดี๋ยวมาดูกราฟของเซ็ตกัน กราฟเซ็ตตอนนี้ก็ทะลุมาแล้วเนอะ ก็คือ ปิดที่ หนึ่งสี่สองหกจุดแปดศูนย์ ซึ่งยืนเหนือเส้นฟีโบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ก็คือบริเวณ หนึ่งพัน สี่ร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ถ้ายืนอยู่ก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะวิ่งไปต่อแถวๆ หนึ่งสี่สามเจ็ด หนึ่งสี่สามแปด แถวนั้นนะ อ่าแต่ถ้ายืนไม่อยู่ก็อาจจะพักย่อตัวลงมา ตอนนี้ดัชนีอาจจะเล่นอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะ ก็ใครมีอยู่ก็ดูดีๆนะอ่าอันนี้คือคาดการณ์เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มและแนะนำเพิ่มเติมได้นะอ่าต่อไปเราไปดู Most Active Value กันอ่า Most Active Value วันนี้ก็ หก ตัวนะ ก็จะมี ซี พี โอ ปิดที่ หกสิบสี่บาทห้าสิบ ตังค์ อันดับ สอง ก็เป็น บี บี แอล วันนี้ปิดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ อันดับ สาม ก็เป็น K-Bank ปิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันดับ สี่ เป็นปตท ปิดที่ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า อันดับ ห้า เป็น เค ที บี ปิดที่ สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ และอันดับที่ หก คือ Advance ปิดที่ สองร้อยหกสิบเก้า อ่า ตามมาด้วยรายตัวนะ ก็ ซี พี โอ ภาคเช้าปิดที่ หกสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์บวกมาที่ หนึ่ง บาท บวกมา หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ภาคเช้าขึ้นไปทำ high อยู่ที่ หกสิบห้า บาท ยี่สิบห้า ทำ low อยู่ที่ หกสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า นะ ราคาปัจจุบันก็คิดเป็น พี อี ยี่สิบห้าจุดเจ็ดแปด เท่า Price per book ห้าจุดศูนย์สอง เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าวันนี้ภาคเช้าทำกราฟไม่ทันนะ เดี๋ยวมารอตอนปิดตลาดให้ดูอีกทีนึง โอเค งั้นเดี๋ยวไปต่อกันที่ บี บี แอล ต่อไป บี บี แอล คือปิดภาคเช้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ บวกขึ้นมา สี่ บาท บวก สองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บี บี แอล ขึ้นไปทำ high ที่บริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท ทำ low อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท อ่า Price per book ก็เป็นราคาปัจจุบันคิดเป็น Price per book ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เท่า พี อี อยู่ที่ หกจุดห้าเจ็ด เท่า Dividend Yield อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ไปที่ตัวถัดไป ตัวถัดมาก็เป็น K-Bank นะ K-Bank วันนี้ภาคเช้าปิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท บวกมา สาม บาท ห้าสิบ สตางค์ บวกขึ้นมา สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ K-Bank ภาคเช้าขึ้นไปทำ high ที่บริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท และทำ low ที่บริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี อยู่ที่ เจ็ดจุดหกศูนย์ เท่า Price per book ศูนย์จุดหกหก เท่า Dividend Yield อยู่ที่ สี่จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ไปที่ตัวถัดไป ตัวถัดมาก็เป็นปตทนะ ปตท ก็คือปิดภาคเช้าที่ สามสิบสี่ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ บวกขึ้นมา หนึ่ง บาท บวก สองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ภาคเช้า ปตท ขึ้นไปทำ high ที่ สามสิบสี่ บาท เจ็ดสิบห้า ทำ low ที่ สามสิบสี่ บาท ราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดสอง เท่า Price per book ศูนย์จุดแปดสาม เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์อ่าตามมาด้วยเรื่องของ เค ที บี นะ ภาคเช้าปิดที่ปิด สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ เท่า บวกขึ้นมา สี่สิบ สตางค์ บวกขึ้นมา สองจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็ นต์ เค ที บี ภาคเช้าขึ้นไปทำ high ที่ สิบเก้าจุดแปดศูนย์ ทำ low ที่ สิบเก้าจุดสามศูนย์ ราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี เจ็ดจุดหนึ่งสอง เท่า Price per book ศูนย์จุดหกเจ็ด เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ สี่จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า ต่อมา Advance นะ ภาคเช้าปิดที่ สองร้อยหกสิบเก้า บาท บวกขึ้นมา สอง บาท บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ Advance ภาคเช้าขึ้นไปทำ high ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท และทำ low อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า บาท ราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี สอง เอ่อ ยี่สิบสี่จุดแปดหก เท่า Price per book แปดจุดห้าสอง เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ สามจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่า ภาคบ่ายสำหรับเพื่อนๆที่ มีหุ้นอยู่ก็ ทำอย่าลืมทำการบ้านเนอะ ก็มาอัปเดตข้อมูลกันได้ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง หวังว่าข้อมูลคงมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตข้อมูลกันอีก วันนี้ขอลาไปก่อน บายบาย